สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิก 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ผู้เต็มเปี่ยมด้วยพลังลึกลับ เดือนพฤศจิกายนนี้ คือช่วงเวลาที่ดาวอังคาร หรือดาวประจำตัว โคจรคืนเหย้า มาสถิตณราศีพิจิกตลอดทั้งเดือน ทำให้พลังงานของคุณยืนหนึ่ง คุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ มี energy บ้าพลังเป็นพิเศษ เดือนนี้คือช่วงเวลาแห่งการแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงและฉับพลัน ที่จะนำคุณสู่การเป็นราชันแห่งอำนาจ และผู้นำที่แท้จริง คุณคือลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดวงเปลี่ยนชีวิต ดาวกรรมเคลื่อนออกทำให้ฟ้าเปิดทางใหม่ให้ร่ำรวยอย่างมีปาฏิหาริย์
ดวงการงาน ธุรกิจ สู้แล้วดวงขึ้น ฟื้นพลังชีวิตใหม่ เกษตรหนุนแรง สู้แล้วดวงขึ้น เดือนนี้ดาวประจำตัวมาอยู่กับคุณทำให้คุณขยันขันแข็ง และมีความไม่ยอมแพ้มาเต็ม งานใดที่คุณรับผิดชอบมานาน งานนั้นจะสำเร็จลุล่วง ราชันแห่งอำนาจ คุณจะได้รับอำนาจและบทบาทผู้นำในการตัดสินใจสำคัญ ผู้ใหญ่เห็นค่าและให้การสนับสนุน ใครที่ต้องไปแข่ง ไปสอบ บอกเลยว่าปังแน่นอน ชัยชนะได้โล่จะเป็นของพวกคุณ ย้ายงานเปลี่ยนงาน เป็นช่วงที่สามารถย้ายงานเปลี่ยนงานได้ เพราะดาวพฤหัส ดาวการเงิน ออกจากภพมรณะแล้วทำให้คุณมีความมั่นใจที่จะลุยต่อในเส้นทางใหม่ ข้อควรระวัง 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไป หลังวันที่ 17 พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์จะมาเสริมทัพ ต้องระวัง อุบัติเหตุและการทะเลาะกับคนจากอารมณ์ที่ใจจะร้อนขึ้น ต้องคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี
ดวงการเงินโชคลาภรวยแบบนิ่ง ๆ แต่ชัวร์เงินก้อนใหญ่เข้า เงินเข้าแบบมั่นคง คุณคือหนึ่งในราศีที่ดวงการเงินเฮงที่สุด เงินเข้าสู่โหมด รวยแบบนิ่ง ๆ แต่ชัวร์รายได้เติบโตจากความพยายามและความสามารถส่วนตัว เงินก้อนใหญ่หนี้สินคลี่คลาย โอกาสได้เงินก้อนก็มีแน่นอน โดยเฉพาะจากการเคลียร์หนี้สิน คดีความ หรือจากแหล่งที่ไม่คาดฝัน ใครมีหนี้สินจะเริ่มคลี่คลาย และเงินจะเข้ามาแบบสม่ำเสมอในที่สุด ช่วงเวลาที่ดีที่สุด ช่วงที่ดีที่สุดในการลงทุน ขยายธุรกิจ หรือขยายกิจการคือ วันที่ 1 ถึง 8 พฤศจิกายน ข้อควรระวัง ดาวการเงิน คือ ดาวพฤหัสจะโคจรถอยหลังในช่วงหลังวันที่ 9 พฤศจิกายน อาจทำให้เงินมาแบบไม่สม่ำเสมอ และมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาทำให้วุ่นวายมากกว่าเดิม
ดวงสุขภาพและข้อแนะนำ โรคที่ต้องระวัง ระวังปัญหาเกี่ยวกับฟืนไฟ ความร้อน และความเครียดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเครียดเรื่องงานที่หากปล่อยวางไม่ได้จะส่งผลต่อสุขภาพ ข้อควรระวัง ไม่ควรหักโหม ทุ่มเทพลังแรงกายทั้งหมดที่มี โดยไม่ได้พักผ่อนให้เพียงพอ เพราะอาจทำให้เจ็บป่วย ไม่สบาย สิ่งที่คาดหวังก็จะไม่สำเร็จ เคล็ดลับเสริมดวง สายมูขั้นเทพ ทำบุญล้างซวย ทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรค ไม่ว่าจะถวายสังฆทานให้พระภิกษุสงฆ์ หรือจะบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล จะเป็นมหามงคลเสริมชะตา นั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ พิจารณาความคิด สติ เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะหาทางออกให้กับปัญหาที่เจอได้เอง เทพมงคล ไหว้พระแม่ลักษมี หรือสวดคาถาเรียกทรัพย์ประจำวันศุกร์ หรือบูชาพระพิฆเนศเสริมอำนาจบารมี
และนี่คือคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกตลอดเดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ สายมูขั้นเทพ ขออวยพรให้พลังแห่งราชันแห่งอำนาจนี้นำพาความสำเร็จที่พลิกชะตาฟ้าผ่ามาสู่ชีวิตของท่านครับ ขอให้ดวงการเงินติดจรวด มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาสู่ท่านอย่างมั่นคง การงานที่สู้มาจงได้รับชัยชนะอย่างสมศักดิ์ศรี และขอให้ท่านมีสติ คุมอารมณ์ให้ดี เพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีงามไว้ จงเป็นผู้ชนะในทุกสนามชีวิตตลอดทั้งเดือนครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสายมูขั้นเทพ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตดวงชะตาดีๆ ที่เรานำมาฝากกันนะครับ